มีมี ตัวหนักเลย
มีแล้วผมอยู่ข้างใน
ข้างล่างข้างล่าง
ฮะผมอยู่
ข้างล่างใคร
ผมพี่พี่พี่ลงฝั่งไหน
ใครที่ไหนเราแม็กนั้น ตายแล้ว
เอาเลย
เออเป่าม่วงเลย
เอาแล้วพี่ลงฝั่งไหน นี่เสียงพี่เหยียบเหล็กใช่ไหม
ใช่ใช่พี่อยู่กับกายเนี่ย
ลง
อยู่ตรงทางออกแล้วไอ้ที่นี่คน
อ่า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 
นี่ใครวิ่งลง
นี่ผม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 
อีเหี้ย
นี่คนใช่ไหม
นี่แหละคนไอ้ที่นี่คน
เออเฮียนี่แหละที่เห็นเมื่อกี้ตัวอ้วนๆน่ะ เตะก็ได้สัตว์
ตอนนี้ก็ได้แม็ก
โอ้โหวิ่งปกติเลย
เอ้าเหี้ยมันไปแล้วไม่อยู่แล้ว วิ่งปกติมั้ง
ให้วิ่งอ่ะข้างล่าง
ผมดึงของไอ้ก้าก่อนผมเองอะ
แม็ก
ดึงของไอ้ก้าก่อนแป๊บ
อืมอืมอืมกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
น่าจะไม่รอด
นะพี่
อืม
เฮ้ย ใคร
ไฟปาระเบิด
กูปากูปามันอยู่ข้างในอุ๋ย
คนเหรอพี่
คน
ตัวเดียว
ตั้งแคมป์เหรอพี่โอ้นี่อุ๋ยอันนี้
เสื้อขาวปะล่ะเสื้อขาวไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เสื้อขาวเพื่อนไม่ใช่เพื่อน
ใครอะใครเดินอยู่ด้านนอกตรงนู้นอะ
ไม่รู้ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงไปพี่เห็นแล้วผมเห็นแล้วเหมือนกัน
ฮะ
ตายไหม
อ่าไม่แต่เจ็บแล้ว
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ฟ้าพี่ แถวๆนั้นมันวิ่งไปแถวนั้น
กล้าระวังเด็ด
เฮ้ยเฮียระเบิดใคร ตกใจเลยอะแม่งเอ้ยตกใจเลยระเบิดแม่งเหมือนตกใกล้ๆหัวเลยแม่งเอ้ย ก็คิดว่าโดนแล้วโดนเล่นแล้วกูโดนเล่นแล้ว
สร้างสองตาย ตัวเต็มเอียด
เอ่อตู้คอนเทนเนอร์สีฟ้าตู้คอนเทนเนอร์สีโอ้ยใครยิงใครยิงเอะ
ไม่รู้
เอ้ามันขึ้นมาข้างบนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตายอืม อุ๊ย
อุ้ยพี่มีคนยิงพี่
ใช่ ลูกสอง
แถวกลางถนนกำแพงเขียวป่ะพี่ใช่ไหม
ไม่รู้
ผมได้ยินเสียงเฮ้ยเน็ต
พี่เน็ตไป
ได้ยินแถวกำแพงเขียวนะ
ใช่ไหมใช่ไหมพี่เออได้ยินเหมือนกัน
เออ
เหรอ
อืมใช่พี่ได้ยินเสียงจากข้างหลังอยู่ครับ
คิดว่าพี่ กูได้ยินลง
ใครวิ่งอะพี่
พี่พี่
กำแพงเขียวพี่
ข้างหลังนี่ใครวะ
อยู่อยู่
อุ๋ยอุ๋ยอยู่หลังพี่
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละว่าแถวนั้นแหละ แถวรถไฟเนี่ยมั้ง
ผมได้ยินแบบกำแพงเขียว แต่มันอาจจะใกล้กว่านั้นนะพี่
เดี๋ยวเป็น เค เอส ป่ะ
จะแถวเนี่ยพี่ดินแถวนี้นะ รถไฟเนี่ยโบกี้รถไฟเนี่ย นี่ไงเฮีย
ตายไหมพี่
ไม่รู้ ผ่านยางอะ
มันตายยังพี่
ยังมั้ง
ยังพี่
อืมดำสองข้าง
อยู่ด้านใต้
แต่ไม่ก็
อยู่ไหนละ
ไม่ตายพี่อยู่ด้านใต้สะพาน ผมแขนหักนะพี่ ผมถอยมาแล้ว
โอ้ย
แถวนั้นแหละ
ไปเอง
สัตว์สำคัญไอ้เหี้ยแคป
มันตายยัง
ไม่รู้
ยังน่าจะยัง
แล้วไงเอ้ยใช่เอาไม่ใช่นี่หว่า
ใช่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 พี่ตายแล้ว
ตัวกูจะแคปเรียกแม่
อ้าว
<laughs> จูไปจู
ยิงแขนดำสองข้าง ระวังลูก
เราลูกเหมือนกันพี่
ใครใส่อาร์มแดงอ่ะ
ไม่รู้ยิง
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่
ตรงไหน
วิ่งวิ่งใต้สะพานไปแล้วพี่วิ่งใต้สะพานไปแล้ว
ใต้สะพาน วิ่งรอดไปแล้วเหรอ
วิ่งใต้สะพานออกใช่พี่วิ่งลอดออกไปหน้าอกหน้าปั๊ม
อยู่เชื่อมพี่อยู่เชื่อม
ตาย
พี่แอสซิสอ่ะ
คือเม็ดเดียวเลยกูอะ
เดี๋ยว ขอดมหน่อยขอดมหน่อย
เหี้ย มีคนวิ่งมาทางเชื่อม
ทางเชื่อม จากกระทั่งหนึ่งอะเดี๋ย
ใช่
อุ้ยเฉย
ทำอะไรอะเติ้ล
ปืนละปืนลั่น
โอ้
ให้ไปให้ไปช่วยไหมพี่อุ๋ย
อ่าก็ดีสองตัว วิ่งขึ้นคอนเทนเนอร์ไปตัวหนึ่ง
มันเดินไปแล้วมันเดินไป
ผมวิ่งออกรถเมล์แล้วพี่
อืมอยู่รั้วเขียว อุ้ยอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ในคอนเทนเนอร์เดียวพี่ ชั้นเดียวอ่ะอันอันเดียว
สองตัว
ห้องน้ำ ห้องน้ำผมตาย ผมตายข้างรถเมล์
มันเจ็บหนักอะ
ตรงห้องน้ำตรงห้องน้ำตายแล้วตัวหนึง
อ่าอ่าอ่า
ตรงคอนเทนเนอร์ตายตัว
วิ่งเข้าไปแป๊บนึง <laughs> คอนเทนเนอร์น่าจะตาย ไอ้ต้นตายเหรอ
ใครอยู่
เออตาย
นี่ใครเนี่ย
มัน
กระเป๋าเฉียงใครวะ
มันพี่ มัน
ใครโดด
อุ้ยตายแล้วเหลือพี่คนเดียว
อือหือกูไม่เห็นมันวะ
มันวิ่งลุยป่ามาทางเราพี่
โอเค วิ่งหนีปะวะ
อ้อมไปหลังป่าดอกเออเหมือนวิ่งหนีเลยว่ะพี่
ฆ่ามัน ฆ่าม
เดี๋ยวั
น
ข้ามมา
รถไปแล้ว
รถออกไปแล้วเหรอ
เออ
รถไม่ออกไปแล้วหรือไม่มี
ไม่มีไม่มี
ด้านซ้ายพี่
นี่นี่
ร้องมันร้อง
อุ๊ย
อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็นมัน
มันอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ป่าหลังบ้านสองพี่
อยู่แถวเต็นท์นะพี่มันอยู่มันอยู่แถวเต็นท์อ่ะ พี่ปาเน็ตเหรอ
ใช่
ดับ เอ้าโดนว่ะ
โดนปะ
โดนโดนมาร้อง พี่มันโดนมันตายเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยใครตามไปที่หลังดิ
เอ้ย เต็ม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 พี่โอ้โหพี่โอ
อุ้ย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 
เต็ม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 มากเต็มมาก
เออเออ ไอ้สัตว์ตายแน่กู
โอ้เสร็จโจด
ติดผักไอ้เวน สามเก้า
ต้องหมกของแล้ว
ไปแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ไม่นะ
เว้ย
เอ้ยเอ้ยพี่โบกี้โบกี้รถไฟ ไอ้กอยไอ้คอนเทนเนอร์ข้างๆโบกี้รถไฟอะพี่ทางขวาพี่เห็นไหม
โหไม่เห็นว่ะ
มามามุมผมพี่อยู่ด้านหลัง คอนเทนเนอร์ข้างโบกี้รถไฟ
ตรงเน็ตเหรอ
ไม่ไม่ใช่พี่ ไกลกว่านั้นอีกวิ่งออกซ้ายพี่วิ่งออกหลังรถไฟนั่นนั่นน่ะ
เห็นละ
สองตัวสองตัว
โดน
ตายไหม
ไม่ตาย
ตามสิครับอย่างนี้
อุ้ยติดเนี่ยไอ้เติ้ลจะเพิ่งไว้เติ้ลไอ้ไอ้ไอ้ ไม่ใช่เติ้ลไอ้เหี้ย
ผมไม่ ไปไหนแล้ว
ไม่รู้แถวนี้แหละ
กูอยู่ฝั่งขวานะ
ไปไหนได้ไม่ไกลหรอก ไม่ก็หลังนู้นแล้ว ข้ามฝั่งนู้นแล้วมั้ง
เนตไปทางซ้าย
โอเคพี่
น่าจะข้ามไปแล้ว
เนตไปซ้ายนะระวัง
เขียนอุ้ย
ยังยังพี่อยู่ยังตรงอยู่ตรงโหลดเลยอยู่ตรงโหลดเลยหลุม
ตายตัว
เอมีอีกมีอีกตัวอีกตัวนี้เหมือนจะโอ้แก๊สบ้างพี่ยิงคอร์สมาอยู่ เย้หมวกเทพช่วยชีวิตอีกแล้ว
โอเคครับ ก็เผื่ออาจจะข้ามไปข้ามไปฝั่งนู้นละ ตัวนี้อาจจะข้ามไม่ทัน
<laughs> รอฉันด้วย
พี่โออยู่ข้างในเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังอยู่กับข้างนอก
มีมีเสียงมีเสียงข้างในมีเสียงข้างใน
ฝั่งไหน
ฝั่งโอแกนหรือฝั่งไอ้เปิดไฟอ่ะ
ฝั่งเปิดไฟ
สแคป นั่นแหละ
รางรถไฟ
มันต้องจะยิงมันอุ้ย พี่โดดข้ามมาละ
เอ้ยผมกำลังโดดตาม ผมเช็คราง
อืม
รางไม่เห็นนะพี่
เมื่อกี้ scav ยิงมันอยู่แหละเมื่อกี้
นี่ไงตรงนี้ป่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ก่อนที่มันจะยิงอุ๋ยอะ
แอบ
ก็น่าจะแถวๆพุ่มข้างล่างนะพี่
เข้าในเปิดไฟเปล่าวะ
ผมวิ่งกลับมานะรางรถไฟอย่าตกใจนะ
อุ้ยหล่น อืม
ด้านล่างมีด้านล่าง
ข้างในไม่น่ามีครับ ข้างในมี scav อยู่
พีไม่มี
ไอ้เชี่ยมันไปไหนแล้วไวจังวะ
ข้างในมีหรือเปล่า
ไม่มีพี่ ทางลงไม่มีผมดูแล้ว ทิ้งเพื่อนเลยล่ะ
เออ กูรอศพมาละ
อ๋อโดนระเบิดตาย
อ่ะอยู่อยู่ไหนพี่
โธ่
ไม่รู้ว่าตายตรงไหน
มึงปาไปตรงไหนอะ
แต่ quest ระเบิดอยู่ขึ้นตัวหนึ่งอะ
ใครมีน้ำไหม
นี่ไงพี่อยู่เนี่ย นี่ไง
ไหน
เนี่ย นอนเฮฟเวอร์อยู่เนี่ยอิงรถอยู่เนี่ยพี่
ยิงรถเหรอ
เนี่ยพี่ฮาร์ดิบาทเนี่ย
เว้ยไอ้ก้าไม่นี่ก้า
เออเนี่ย
ใต้ดินก่อสร้างสาม
มาแมวน้องวิ่งมาแล้ว
นอนยัง